สวัสดีครับพิกุลทอง ดั้มซิ่งครับ วันนี้ พา L4018 มาเอาเครื่องมาตัดข้าวครับ อยู่ที่บ้านนาล้อม ก็วันนี้ตัดไป8 ไร่ครับ ตัด2 วันก็ เพิ่งจะเสร็จครับ เสร็จเมื่อช่วง5 โมงครับ ตัด2 วันครับ ก็ ทางมายากครับก็ต้อง เอารถไถมาครับไม่งั้นเข้าไม่ถึงที่นาครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกมั่งแล้วครับ มาดูแปลงที่ตัดเสร็จแล้วครับ นี่ก็คือ ฝนที่ตกนะครับ มีน้ำขังอยู่บ้างรถ ปิกอัพก็คงจะมายากครับก็เลยต้องเอารถไถ เอาเครื่องตัดหญ้ามาครับ นี่แหละครับพื้นที่8 ไร่ตัด2 วันครับ เครื่องตัวเดียวครับ ก็เลยต้องเอารถไถมา เอาเครื่องมา ตัดข้าวครับเพราะว่าช่วงนี้ ก็ฤดูการไถก็ยังไม่มีครับ ก็จะเริ่มไถอยู่ประมาณเดือนกันยาครับ จะไถปลูกเครือมันเทศมั่งอะไรมั่งครับ แล้วแต่ลูกค้าที่เขาจะ จ้างไปไถครับ แต่ว่าช่วงนี้ว่างๆก็เลยมาตัดข้าวหน่อยครับดู พื้นที่นาข้าวเขียวนะครับ ไอ้ที่ตัดไปแล้วครับ ก็ช่วงนี้ก็ ตัดเสร็จก็จะกลับบ้านนะครับ จะพา พิกุลทอง ดั้มซิ่งหรือ L4018 ที่ เคยไถอยู่ที่บ้านครับ ตอนนี้ก็ หมดเวลาไถครับช่วงนี้ ก็คันนี้ก็ออกมา ได้จะครบ4 ปีแล้วครับ แต่ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่อง ระบบการใช้เกียร์หรือใช้ผานยกพันไหนก็ปกติครับ ยังไม่มีปัญหายังอะไรชิ้นส่วนยังไม่เสียสักชิ้นเลยครับคันนี้ ใช้ดีมากครับ ก็ใช้มาจะครบ4 ปีแล้วครับ ก็ชั่วโมงก็อยู่ประมาณ 1,400 ชั่วโมงครับ ที่ชั่วโมงทำงานครับ ก็ ชั่วโมงทำงานก็สูงเหมือนกันครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็รถยังไม่มีปัญหาก็ถือว่า ใช้ได้ครับ รถ สำหรับรถ L4018 นะ ตอนนี้ก็ ใส่ ผ่านไว้เพื่อจะ ไถ ปลูกเครือมันเทศนะครับ ต่อไปก็คงจะได้ ไถที่สวนครับเพื่อจะปลูก มันเทศครับเดือนพฤศจิกา ว่าช่วงนี้ก็ ยังทำงานตัดข้าวตัดหญ้าไปก่อนครับ ก็ช่วงประมาณ เดือนพฤศจิกาก็จะปลูกมันเทศนะครับเดี๋ยวคันนี้ก็จะเริ่มไถอยู่ประมาณกันยาตุลานี่ก็เริ่มไถแล้วครับไถสวนครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นเพื่อนๆ FC ก็คงจะได้เห็น L40 หรือพิกุลทองดั้มซิ่งลงไถสวนเหมือนเดิมครับ ก็ ไถอยู่ประจำทุกปีครับ ทำทุกปีคือทำนาแล้วก็ทำสวนด้วยครับอยู่ วนกันไปวนกันมาอยู่นี่นะครับเพราะว่าทำแต่นาอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับต้อง อาศัยว่าทำสวนด้วยครับ ปลูกมันเทศนะครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตาม ช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ